ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดที่ไทยหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
แบงค์พันไปแล้วนะคะแบงค์พันเริ่มออกมาแล้วนะ
แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
หนึ่งสอง
โชคดีแบบไม่มีอาฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก สาม
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลง
สามใบแล้วนะจะมีอีกไหม
กลับไปขอให้เพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น อ่าไม่น้องน้องไม่เอาสโมกนะฮะไม่ต้องปล่อยสโมกนะครับ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน
โอ้ยไฟจ้ามาก
ผิวผ่องย้อนใจให้สดใสนะแม่โอแอน ที่ใครต้องขอเป็นแฟนแม่ก็สวยทั้งรวยทางเพลง เฮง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  รวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มือมามาเพียวรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกอันโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
ไฟแรงมาก ดูลูกดิ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้ขึ้นเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยก็ให้รวยสมใจยังไม่ตื่นทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกอันโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
ทำไมเหม็นเหมือนขี้หมูอ่ะ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองไม่ค้าไม่ขายมาได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น
ทำไมเหม็นเหมือนขี้หมูอ่ะ
โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับสวัสดีท่านเป็นทางการด้วยนะครับผมทั้งข้างหลังข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวานะฮะเมื่อกี้โบกระซิบว่าระวังคนตีกันนะบอกโบไม่เป็นไรเพลงเราไม่ค่อยมีคนหน้าตีกันหรอก
โบกระซิบน้องด้วยนะเห็นคนเขา
ห้ามตีดิป๋านั่นแหละเพลงหนูไม่น่าตีเลยนะครับรับอ่าดูทุกวันเลยนะ ดูทุกวันครับผมขอบคุณครับ ช่องช่องสาม นะดูทุกวันช่องสาม
ดูทุกวันเลยช่องสาม
ดีดีน่าเชื่อถือมาก อ่ะดูหนังกันต่อครับกับฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
เมื่อกี้น้องขวัญ
อ่าแรงยังดีอยู่นะแม่นะ
ยเนาะเนี่ยไอไฟสปอตไลท์ข้างๆสองดวงเนี่ย
สี่วันแล้วนะ
มันทำให้จ้าเกินอ่ะ
ตั้งใจมา
ไฟอ่ะ เออ ไฟ ไม่ได้
ใส่ปลาใส่มา
อะไรอ่ะ เขาควาย
อาแขกไปใครมาแวะชมกันก่อนได้นะครับ
น่าจะรู้จักไหมอะไม่รู้
นะฮะ
แต่รุ่นเรารู้จัก
ไม่มีฟรีนะฟรี ครับผมสวัสดีครับ บอกมือแค่นี้นะโอเคครับ ยังไงจ๊ะแม่ มีจดหมายด้วย โอเค ของปอ อะไรนะแม่ของปอกับของแม่
ไม่ได้ค่ะเพจไลฟ์ YouTube นะคะ
หารกันคนละสองร้อยห้าสิบ
มันไม่ได้ไลฟ์
ได้
Facebook มันไฟมันไม่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ให้หนูสูงเท่านั้นหนูก็ยังขาวเหมือนเดิมนะคะ
รู้จักไหมลูกคืออะไรแม่ กระจับ
ไปดูไปดูที่ภูเก็ตนะคะ
ของนักมวยเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นเป็นขนม
กระจับนักมวยเขาควายดิ
เออเหมือนเลย เขาควาย ครับครับ อ๋อแม่ไม่ได้ถือว่าฝากแม่กัดไม่เข้าแม่เลยให้เอาไป เคยกินเคยกินครับ เอาได้ยัง อ่ะรำวงกันสักนิดสักหน่อยนะครับกับเพลงแม่ดอกบัวแดงครับใช่ป่ะใช่ ขอบคุณครับ
มันลดไม่ได้ มันไลฟ์สด มันลดอะไรไม่ได้หรอกเนี่ย
แม่บัวกลางบึงอยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใสเป็นลายเลื่อมแต่เพื่อมา
เออปิดไฟไปเลย
แม่ดอกบัวงามขยับเข้าไป
ปิดดวงนี้ด้วย ให้มันปิดไฟอ่ะ
ไว้แคว ละปุดปุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยดเอื้อมถึงดึงฉุด
ขาวเหมือนกันเนี่ย
ยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงจะพึ่งมันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกลายเป็นอลอกเสียงซาตึงซาตึงมีตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายเลยอดดึงบัว
ไฟมันจ้าเกิน
แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยอารมณ์พา
ค้างเลย อะ
หมดแรง ชอบสาวก็มีนมมาสมแส จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงบัวงาม
เขาไลฟ์ใน YouTube มันคนละ กล้องกัน
น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลางตึง อะไรลอกเสียงซาตึงซาตึงอีตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงแล้วพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดต่อยต้องถอยไปหน้าหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแก่เกินแก่เลยหมดแรงไปเด่น บัว เออ
ชัดแล้วพอเขาปิดสปอตไลท์ไปดวงหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรนะ
เหลืออีกดวงหนึ่งเขา
ร้องเพลงเร็วด้วยช้าด้วยปากบน เดี๋ยวแดนเซอร์หนูออกแหมป๋าก็ไม่ใช่ไม่ใช่มาเต้นอยู่
ชัดแล้วเนาะโอเคนะอย่าเปิดนะอย่าเปิดอีกนะ
ช่องช่องผมอะ
เห็นน้องแล้วนะเห็นสูตรยังคะสีอะไร
ช่องสามอะ ผมยังละครอยู่ช่องสามอะ
ของน้องไปโอเคแล้วโอเคนะคะ
นะได้ดูป่ะ ได้ดูป่ะช่องไอ้นี่ไอ้ไม่ลอยคอยรัก
ไม่ลอยคอย
เหมือนกัน ใช่ไหมดูทุกวันเลยดิแต่ตอนจบแล้วหนังอะ จบไปแล้วยังไม่จบใกล้แล้วไอ้นางเอกมันจะโดนจับไปเมื่อวาน
เออก็เออออกไปกับเขานะ
จริง ไอ้นางเอกมันโดนขโมยไมค์ไป ใช่ นางเอกไงช่องสาม นะช่องสิบเอ็ดเอ้ยช่องสามอยู่เมื่อกี้ อะไรนะ สามสิบเอ็ด ช่องวันดูดูเป็นต่อดิ ป๋าบอกเหนื่อยแล้วดูจะเหลืออะไรเนี่ย อ๋อขอบคุณครับ ครับคุณแม่ครับ
หัวใจสีเดียวกับสูตรเลยเหรอ
โทรศัพท์คุณแม่อยู่ไหนนะจ๊ะ
สูตรสีม่วงนะจ๊ะ วันนี้ทำไมเรามาเป๊ะ
ครับ
เป๊ะกับ โม
ดูทุกวันเลยใช่ไหมครับใช่ไหม ผมเจอละครอยู่ใช่ไหมพี่รู้ป่ะนะ แล้วก็จัดรายการอ่านข่าวตอนเช้าพี่รู้ป่ะ
ผีเสื้อแม่นิตยาขึ้นไปแล้วนะคะหนูฝากให้พี่เอกพี่อ้อยแล้วก็
รู้ป่ะ นั่นแหละอ่านข่าวอยู่เดี๋ยววันนี้ผมอ่านข่าวพี่ด้วย
ผีเสื้อของแม่แม่แม่พิมพ์ด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ ต้องตามใจเขาหน่อย
แม่ทองของใครเนาะ
ขอบคุณครับ
หนูจดไว้มีชื่อใครบ้างฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แหมไม่วันนี้เหนื่อย อ่ะ
ให้ได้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 
แบ่งปลาร้าก็แบ่งปลาร้าจัดมาซะหน่อย
ให้ได้เลยเดี๋ยวให้ลูกเต้นเพลงนี้ก่อนก็ได้
ไม่ช้านี่ไงกองมาแล้วเนี่ย
ผีเสื้อแม่พยอมผีเสื้อป้าจีดนะคะ
นี่แหละโดดด้วยโดดด้วย นี่นะโอ้โหผมผมไม่ใช่ย่อย
ผีเสื้อ แม่พิมพ์นะคะให้หมดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือมังคุดของแม่แววนะคะ
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทยไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่
แล้วก็
ไอ้หนุ่มที่ไอแล้วมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอโก
เดี๋ยวจะเอา
โนเซกูบาย
มังคุดกับของแม่นุชยายเป็ดนะคะไปให้นะคะ
นายสดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าฟางเขาไปก็กลัวรถ ต้องเดินเซโซ
แม่นีสองร้ อยค่ะ
บังกะโลหาผัวคนไทย
ขอบคุณแม่นีนะคะ
โอ้ ยบอกแล้วว่าฟัง ที่ผัวฝรั่งเดียวมันละก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากไปนี่แม่แล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางน้ำมนต์ก็ควรทักไทยที่ควรที่ไอสนใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลา
แม่จิตภาสามร้อยค่ะ
กลับมาทำไมเล่า เธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแฟน ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม เอาไปไหนแล้วล่ะ กลับไปแล้วอ๋อยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคพี่โอเค พี่ไม่ทิ้งผมผมก็ไม่ทิ้งพี่
จะไปเรียกค่ะ
โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง ที่ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไปขอบคุณครับ โอ้ยอยากกินหมูแห้งอยากไปนี่แบบแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางน้ำมนต์ก็ควรทั้งไทยที่ผัวที่ไอสนใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม
แม่ทิพย์สองร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
สองร้อย
ได้เต้นป่ะเมื่อกี้ ได้เต้นป่ะครับ เต้นป่ะเมื่อกี้เต้นป่ะ
ขอบคุณแม่ทิพย์นะคะแม่ทิพย์สองร้อยแล้วก็
ฮะ
เอ็นดูลูกชายแม่ให้สองร้อยใช่ไหมแม่เป็ดแม่เป็ดยายนุชไม่ใช่ยายนุชแม่เป็ดสองร้อย
มันพอเพลงจบก็มาเต้น ปวดหลัง หนูก็ใช้ย่อยงั้นหนูก็ก็เงยๆไง
ครบแล้วสองสอง
ดูทุกวัน
ใส่แบบนี้ล่อ
นี่ดูทุกอ่านข่าวตอนเช้าป่ะเอาถามแค่นี้ถูกไหม
น่ะของแม่นุชกำลังจะขึ้นนะคะสีฟ้าอันนี้นะคะ
เมื่อเช้าผมอ่านข่าวช้างอย่างเนี้ยช้างชนคน
ฝากมอบให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่พี่ คุยง่ายเหลือเกินแม่แม่คุยกับคนนี้อยู่เนี่ยเพื่อนรักผมเลยเนี่ย
เพื่อนรัก
น่ารักนะ คุยหลายอย่างเลยเป็นชีวิต ขอบคุณครับเท่เลยมงลงเลยพี่ ทีนี้ พอร้องเพลงเร็วก็ไปนั่งไงเราอะเมื่อกี้ มาแล้วแม่ยังไงเมื่อกี้ใครเรียก แม่แดงขอเพลงอะไรจ๊ะ แดงเอ๋ยโทษเอ๋ยน้องแดงของพี่ แดงเอ๋ยโทษเอ๋ยน้องแดงของพี่ พี่มาวันนี้ เพราะมีเรื่องบอกหวานใจ พี่มาลา เพื่อจะหลีกทางแม่มองไปกล้องสิ ให้น้องเดินไป พบชีวิตสุขสดใส
แม่ทำมนเหรอแม่ทำมนเหรอคะสองร้อยค่ะ
อย่าห่วงใยให้ทุกข์ระทม อะไรนะ
ขอบคุณมงกุฎแม่แววสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เอาไปแล้วทำไม มีวันนี้เอามาเพื่อแม่โดยเฉพาะ ขอบคุณครับอะไรนะเอาเวจีใจ
ขอบคุณหัวใจจากพี่ทรายด้วยนะคะ
ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำขอบคุณครับ สาวกันตึม เอาละไม่ใช่ทางเลยอย่างนี้ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
กันตึมเออที่นี่เขาร้องเป็นเพลงอีสานนะวงเมื่อกี้
ทำไมต้องเธอ ได้ครับเดี๋ยวหนูมาทวงนะเดี๋ยวขอเล่นเพลงหนึงก่อนไอ้เพลงหนึ่งจัดมาเลยจ้ะเดี๋ยวดูก่อนเพลงอะไรจำไม่ได้ สำรวยสำรวย
แม่ยุพาสองร้อยค่ะ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิให้ผมด้วยเหรอยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินยุพินมาเยมายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำ ว่าเรารักกันรักกันและจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอบฉันแล้วพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมากระชุ่มกระชำพอเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เอาพวงเอาพวงออนไลน์จะคล้องเอาพวงออนไลน์ หาคนคล้องหาคนคล้อง
ขอบคุณครับสำรวยลืมคำนะฮะ
เดี๋ยวให้แม่นันไปคล้องก็ได้เอายกออกมา
ขอบคุณครับแม่
แม่นัน
ขอโทษ ครับแม่
แม่นัน แม่นันมานี่มาเนี่ยแม่นันมานี่หน่อย
อืมถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่นันเอาพวงนี้ไปคล้องให้หนูเลย
เอาแขนขวาลงฮะบังสี่ลิตร
ให้มาฟังถ่ายให้นู่น
สุดท้ายมาขนาดนี้ต้องโชว์เต็มที่ ขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับได้ครับ
หนูฝากให้แม่นันจันทบุรีคล้องมาลัยออนไลน์ให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะให้แม่มองกล้องจากแม่จ๋า
พี่เพิ่งออกมายังฮะ
โอเคนี่โอ้โหพี่ก็เต้นด้วยสิ ไอ้กินฟางนางลืมกินฟางนางลืมจัดมา
อะไร
ขอบคุณครับ ขายของเร็วๆแล้วไม่เต้นนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เต้นด้วยเต้นด้วย กินฟางน้องนางมามันละเจือนไป สาควายสายใจลืมใจลงคอ แม่บัวลืมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่งน้องเสียบจากนั้นดึงหวานก็บอกพนอไม่ทันข้ามคืนกลิ่นโคลนน้องโรยมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมากลับลืม ถึงขันหายทิ้งวัวทิ้งไรลืมแต่เดี๋ยวนี้วันคืนสามคืนก็ลืมดงตา เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอเด็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญแล้วจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกันสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์และจอมขวัญแล้วจะอยู่ที่ไหนอนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกันสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่ไม่รักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
มาแล้ว พี่วิซื้อให้
อะไรอ่ะ
เอาแม่หนูนาซื้อให้แม่เชื่อไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยเต็มบ้านหมดเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวเนี้ย ให้มันหลายตัวมาก
ตุ๊กตาเดินได้อะนะ
โอ้มาช่วยเก็บมันก็ไม่ไหว สิ่งแบบนี้เลยแม่เมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับมา
ของเล่นนะ
เดี๋ยวจะเก็บมาให้ลูกในอนาคต
เดอะฮักนี่เต็มบ้านใช่ไหม
อีกประมาณสามสิบปี
มาลัยพวงนี้นะคะสองหมื่นห้านะคะมาลัยออนไลน์นะคะดอกไม้ที่เอามาก็เอามาจากบ้านนางฟ้านะคะดอกไม้ที่ติดมาลัยนะคะ
แม่ไม่อยากเลี้ยงหลาน อันนี้กล่องไม่เฉยใช่ไหมโอเคโบเอาไป
สวยงามก็เลยเอามาติดนะคะ
โบหายไปไหนล่ะ ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
มีน้ำกินไม่ใช่หรอ พ่อเอาน้ำไปไว้ไหน
ยังไงครับแม่ เดี๋ยวเก็บไปนี้
ไปนู่นแล้ว
ขอบคุณครับ ได้เลยพี่เห็นพี่เต้นอยู่เมื่อกี้เต้นท่านี้ เต้นมันมากเลย สุดๆเลยเต้นจนกลัวหอบเลย ขอบคุณครับมา
เท่าไหร่แล้วคะแม่
เดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อน
สองหมื่นเจ็ด
โอเคครับโอเคครับ
สองหมื่นเจ็ดร้อยนะคะ
อ่า เดี๋ยวจดหมายเพลงอะไรนี่เก็บกันทีหลังนะแม่นะ ผมมาใส่ฮะจูบไม่หวาน จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้
ขอเสียงนะป้าหัวเราะ
จางร่างไกลเหมือนคนใจดำครับผม
ฟังเพลงลูกก่อนแม่ <laughs> ฟังลูกบ้างนะอย่าฟังแต่หนูหัวเราะหนูก็จะกินเกาลัดอีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แกะง่ายป่ะ
คนขี้เหงา
เขามีที่แกะให้ป่ะ
ร้องไงนะเป็นคนขี้เหงา
มีป่ะไม่รู้เลย
อันนั้นอันนี้ อีนี่เพลงอะไรนะลืม
สามสิบปีหนูอันจะมีลูกแม่สบายใจได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกที อ่านี่ จนมิชลบุรีนะครับขอบคุณครับ
อืม อร่อย
อ่ะมาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
สองหมื่นเจ็ดร้อยนะคะ
อืม ใส่เลยเหรอครับ พี่โบโบอยู่ไหนเนี่ย เอามากี่ตังค์
มาหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับแม่ชลบุรีนะครับผมอ่า
ไม่เอาแล้วไหม
เดี๋ยวผมถ่ายรูปกันครับมา เห็นทุกคนนะครับคุณแม่โชว์เลทที่ข้อมือด้วยครับ นะฮะ
แม่ชลบุรีจะโดนแซวนะจ๊ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ
อะไรพัดลมเป็นแบบนี้
อ่ามา เดี๋ยวน้องเก็บจดหมายให้แม่เราสักครู่เดี๋ยวทำหน้าเครียดเลยแม่วัยรุ่นอ่ะ เดี๋ยวขาบวมอีกครับ อ่ะทำให้รักทำไมทำให้รักทำไม
แม่แต้มสามร้อยจ้าขอบคุณนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้คนที่เต้นเป็นคุณตาหรือปะ ใช่ไหมเป็นหนูทายอยู่ มาใส่ให้แล้วนะแม่
แม่ขอร้องอ่ะนะปา
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวง
รออยู่นะคะเกาลักพรุ่งนี้ก็ยังส่งของนะคะแม่ยาตา
รักตกลวงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำเมื่องามนั้น เหมือนกองไฟโลกลามติดตามนั้น เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย
พอแล้ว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  คน เขาก็เขาก็จะให้หนูพูดหนูก็กินเกาลักอยู่
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนแค่สุดอะไรเหลือประมาณคิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำเมื่องามนั้นเหมือนกองไฟโลมลามติดตามนั้น เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย
เขาไม่ขายอะไร เขาไม่ขายเขาไม่
ขอบคุณครับผม